สวัสดีครับ ใน session นี้ทาง True จะขอแนะนำการเปิดปิดไมโครโฟนผ่าน True VROOM ครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับเข้าสู่ห้องประชุม True VROOM แล้ว และต้องการพูดนะครับ สามารถกดเปิดไมโครโฟนได้นะครับ ตรงตัวฟีเจอร์ด้านล่างที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสามารถพูดได้นะครับผมทุกคนในห้องประชุมจะได้ยินเสียงของเรานะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ ก็สามารถกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ มีการขีดค่าตัวไมโครโฟนนะครับ ในขณะนี้ถ้าเราพูดนะครับ ผู้ที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ หรือถ้าท่านนะครับต้องการต่อนะครับ เป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็สามารถเลือกนะครับ ตรงตัวลูกศรด้านข้างปุ่มไมโครโฟนนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เป็นไมโครโฟนที่ต่อเข้ามาเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการเปิดปิดไมโครโฟนผ่าน True VROOM ครับ สวัสดีครับ